สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็ จะพาลงไปเบิ่งอัน เข้าเจ้าหว่านเขาพ่นเขาสั่น มื้อเช้านี่หันไปเบิ่งอันเข้าเจ้าอัน ท่าไถนารถจม รถจมเป็นลุ้นนะเข้าเจ้าจนเที่ยง จนบ่าย <laughs> รถจมสองคัน คันที่สามมาดึงเอา ท้องฟ้ามันครึ้มครึ้ม ท้องฟ้ามัน มันทำท่าฝนจะตก ฝนทำท่าจะตกเลยท้องฟ้า ว่า ฝนตกห้ำกัน แล่นตับรีบแล้วเนี่ย ฝนตกห้ำกันนี่ เดี๋ยว ท้องฟ้า ท้องฟ้าให้เบิ่งท้องฟ้ากัน มืดฟ้ามืดฝนอมครึ้มเลย ว่ามีแดดเลย มืดครึ้มมืดครึ้ม ฝนตก แต่ช่วงนี้ ยามมื้อแลงอัน ฝนบ่ตกแต่หาอันอึมครึมอยู่โดดฮ้อนฮ้อน อากาศร้อนอบอ้าวร้อนมาก โอ้เอารถมาถ่ายเอา ยังบ่แล้วเลยได้สามไห้หนึ่งค่ะ รถมาปั่นได้สามไห้หนึ่งรถจม พากันเมื่อแล้วรถกันเนี่ย เอ้า คือมือแท้คือบ่แจ้งอันนี้ คือบ่แจ้งสว่างคือมือแท้ อากาศท้องฟ้ามันครึ้มนะ ครึ้มครึ้มท้องฟ้ามันครึ้ม อึมครึมเลย อันนี้จนดำโอ้จะดำซะจนว่านแล้วอันนี้ออกแล้วอันนี้ ช่วงนี้ก็ฝนตกฟ้าฮ้อง ตลาดงัวก็ยังบ่เปิด ก็ไปหาท่ายเอาอัน เพิ่นอันว่านเขาว่านน้ำนี่ละ เอ็ดเขาเอ็ดหน้านี่ละ เพราะเขายังบ่ว่านเลยเนี่ย ถ่ายแล้วบ่จังหวานนี่ พร้อมถ่ายเขาเด้ ยังสามไห้ที่ปั่นบ่แล้วนะ รถมีปัญหา ไปเบิ่งไถ ลองว่าสิมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นพ่น เอ้าพ่นแล้วเหรอ เอ้าจนพ่นแล้วแล้วเขา พ่นเขาแล้วเหรอจนนั้นไถละ โอ้แล้วล่ะ พ่นแล้วแล้วสามไห้อันนี้พูดเลย สามไห้ที่ปั่นนะพ่นแล้วล่ะพู พ่นแล้วล่ะโอ้เรียบร้อย หอยหลด <laughs> พ่นแล้วล่ะ สามไร่พ่นแล้วล่ะ ได้สามไห้นาสามไร่ได้ถามได้สามไห้ กำลังไถนา พ่นแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว ฝนตกลงมากเลยคือสิไหลโฮมกันนะ <laughs> คือจะไหลโฮมกันเลย ท้องฟ้ามืดครึมเลยค่ะ มืดตึ๊บมืดตึ๊บผู้เดียวเสียง เสียง เสียงเขียดแอบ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 เสียงเขียด เสียงเขียดมันร้องแอบแอบ ร้อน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  คุณละท้องฟ้าคุณนะคะ ท้องฟ้าอึมครึมเลย ฝนทำท่าจะตกนะ ตอนคืนกลางคืนคงจะตกแน่ๆ เพราะว่าอากาศร้อนมาก แต่ทีนี้เห็ดก็คือสิออกเพราะว่า มันร้อนเหลือเกินเห็ดคงจะออก คำพ่นเนาะบ่เดียวกันแล้วเนาะ จนแล้วละสามไห้พ่นเขา กำลังไถ กำลังไถนา เช้านี้มาไถบ่ได้เห็นอะ รถจม เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมตา ไถมาแล้วมาแล้ว โตตกนะ ตกคะนาตกคะนา ตกคะนาค่ะ กำลังไถ สองแบบเลยรถไถบ่ได้ <laughs> จะเอารถอันนี้ ไถน้อยมาไถ <laughs> ไถน้อยมาไถเลย โอ้ค่าต้นอันนี้ ต้นปาล์มกับต้นอันมะพร้าวมันปลูก ปลูกปาล์มกับต้นมะพร้าวใส่คันนา ไปบ่ได้แล้ว ที่ได้ยืนอยู่หม่องนี้แหละ ไปไม่ได้เลย ใครแต่บ่แดดนะคะ แดดก็ไม่แดด แต่มันจะร้อนหน่อย ร้อนร้อน มันก็จะร้อนประมาณนี้แหละ ไถนาแล้วลั่นว่านข้าวแล้วแล้วก็เตรียมหาเห็ดแล้ว ทีมงาน <laughs> ทีมงานหาเห็ด โอ้นก นกบินว่อนแล้ว ฮ้อนแดด เอาเอาร้อนร้อน ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม ที่เข้ามาให้แรงเชียร์แรงใจช่องกิติมาสาวบ้านดอน ด้วยดีมาตลอดจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษ อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้ากันนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข สุขกายสุขใจค่ะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ ปรารถนาให้ทุกคนนะโชคดีมีความสุขค่ะ ให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรง สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอา สุขภาพจิตสุขภาพใจ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย